สวัสดีค่ะ พบกับสกุลจันทร์พยากรณ์นะคะ วันนี้มาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ มาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านที่เกิดราศีพิจิกจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามา แล้วก็มีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามา ให้ต้องอดทนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ปัญหาที่เข้ามานั้นท่านจะสามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นได้ด้วยตัวเองนะคะ ปัญหาดังกล่าวที่เข้ามาเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีสาเหตุมาจากวิบากกรรม หรือเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนนะคะ ดังนั้นหากต้องการป้องกันหรือว่าลดทอนความระดับความรุนแรงของปัญหาเนี่ย ท่านบอกว่าให้อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะ เรื่องการงานนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้มีงานเข้ามาหลายทางนะคะ มีงานให้ทำหลายอย่าง จะเจอปัญหาที่ค่อนข้างจุกจิกนะคะ ได้รับมอบหมายงานเพิ่มนะคะ ปัญหายุ่มยิมต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ท่านก็สามารถที่จะจัดการปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้มีงานเข้านะคะ มีงานเข้า มีเกณฑ์ที่จะต้องจับงานหลายทางพร้อมกัน หรือแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ไพ่บอกว่าท่านก็สามารถเอาอยู่นะคะ กับปัญหาเหล่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะคะ หากต้องการหาคนช่วยในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะหาลูกน้องหรือหาคนช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย ท่านว่าให้ใช้ผู้หญิงนะคะ จะทำให้การงานของท่านราบรื่นนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สำหรับเรื่องเงินนะคะ ท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เรื่องเงินช่วงนี้นี่มีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินเก่าเงินเก็บมาหมุนใช้จ่ายนะคะ เนื่องจากการเงินสะดุดนะคะ การเงินที่เคยได้อาจจะมีความชะลอตัวนะคะ ได้น้อยลงนะคะ ทำให้ต้องงัดเงินเก็บมาใช้จ่าย แต่ก็ถือว่ามีเงินให้มาจ่ายได้อยู่นะคะ หากต้องการความช่วยเหลือทางการเงินท่านบอกว่าให้มองหาความช่วยเหลือจากคนที่อายุเยอะกว่า หรือมองหาความช่วยเหลือจากคู่รักนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ท่านใดที่ยังโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจจากหน้าที่การงาน หรือจากการเดินทางนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนมีเจ้าของ หรือว่าเป็นลักษณะของการมาพูดคุย หรือว่ามาคบกับเราแบบไม่เปิดเผยนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องปิดบังกันนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่มีโรคภัยใดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนอกจากโรคประจำตัวของท่านเองนะคะ แต่ว่า ท่านบอกว่าระวังอย่าให้เจ็บป่วยนะคะ เพราะถ้าเจ็บป่วยช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านจะใช้เวลารักษาตัวหลายวันนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ